เสียใจ
จริง
เสียใจเหี้ยเลย
<chuckles>
ใส่เกียร์
ตอแหลไอ้สัตว์
ดูดิ
นั่นดิดูว่าเราดิไอ้
อันนี้กูด่าไอ้สัตว์อันนี้กูด่าไง แต่เมื่อกี้ไม่ไง
โอ้ ด่าทุกคน พี่โอ๊ตอยู่เฉยๆก็ไปด่าเขา
นั่นน่ะดิ
ด่ามึงไงไอ้เหี้ยตอแหล
พี่โอ๊ตแค่รดน้ำหญ้า holy water พี่โอ๊ตก็โดนด่า
เกี่ยวเกี่ยว เกี่ยวเกี่ยวอะไรวะ มึงเป็นเหี้ยอย่างนี้
ดูดิ
นั่นดิ
มึงกำลังชักแม่น้ำทั้งห้าไอ้สัตว์
ด่าพี่โอ๊ตไม่หยุด
นั่นน่ะสิ
คือไอ้ก๊อฟไม่มาเล่นด้วยก็ยังด่าไอ้ก๊อฟ
ไอ้เบ้ไอ้เหี้ย เหี้ยให้ตัวไอ้สัตว์โอ้ดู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 
คือก็มันไม่ได้ทำอะไรผิดพี่เราก็ด่าไอ้เหี้ย
ไอ้คอมมันไม่ดีพี่ก็อนุโลมให้มันหน่อยเลย
อืม
ไอ้ที่ฮาร์ดเป็นคนบ้าไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ไอ้ที่ฮาร์ดเป็นคนพูดไม่ใช่
ไอ้ก๊อฟ
พี่แหละเออพี่ว่ามัน
ไอ้สัตว์กูไปว่าไอ้ก๊อฟตรงไหนวะไอ้สัตว์คอมมันกากที่อะไรกูบอกว่ามึงว่ามันนะมึงเกรงใจกูด้วยไอ้สัตว์พูดอย่างนี้ไอ้ควาย
ตอนที่คอมมันกาก
มาถึงไอ้ก๊อฟอะ
เออ
ผมพูดถึงหญ้า
เออ เออ
มึงเป็นเหี้ยอะไรกันไอ้สัตว์
<chuckles>
ฮะ
นั่นน่ะ
ไม่ต้องเล่นแล้วมั้งไอ้สัตว์วัน
หญ้า แถวหน้าร้าน
นี้ไม่ต้องเล่นเคาน์เตอร์แล้วมั้งไอ้สัตว์ ไปเหี้ยไปนอน
เฮ้ย
นอนอะไร
ก็เข้ามา